สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องที่จะนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เงินเยียวยาจากทางภาครัฐ และข่าวสารดีๆที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการรับชมไว้ด้วยนะครับ
ประวิตรสั่งเพิ่มเงินบัตรคนจนรอบใหม่ 500 ถึง 700 บาท จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ในการประชุมคณะรัฐมนตรีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกได้สั่งการให้กระทรวงการคลังไปพิจารณาหาแนวทางเพิ่มเงินอุดหนุนค่าครองชีพแก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ที่จะเริ่มเดือนมีนาคมนี้โดยอยากให้เพิ่มเป็น 500 ถึง 700 บาทต่อเดือน จากปัจจุบันที่ได้รับคนละ 200 ถึง 300 บาทต่อเดือน เพื่อให้ช่วยเหลือลดรายจ่ายแก่ผู้มีรายได้น้อยในการใช้จ่าย ในค่าดำเนินค่าครองชีพในชีวิตประจำวัน โดยที่ผ่านมากระทรวงการคลังยังไม่มั่นใจว่าจะปรับเพิ่มวงเงินบัตรสวัสดิการรอบใหม่ได้ ตามที่สั่งการมาหรือไม่ เพราะการเพิ่มวงเงินอุดหนุนจะต้องใช้งบประมาณเพิ่มมหาศาล ซึ่งอาจต้องใช้งบประมาณสนับสนุนโครงการสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มเป็นปีละกว่าแสนล้านบาท จากปัจจุบันที่มีการใช้งบประมาณเฉลี่ยปีละ 50,000 ล้านบาท เนื่องจาก การจัดทำบัตรสวัสดิการรอบใหม่นี้ นอกจากจะมีโจทย์ให้เพิ่มวงเงินสวัสดิการต่างๆแล้ว คาดว่าจำนวนผู้ได้รับสิทธิ์ก็จะมีเพิ่มเช่นกัน จากปัจจุบันมี 13 ล้านคน อาจเพิ่มเป็นเกือบ 20 ล้านคน ขณะที่นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้คาดว่าจะได้รับรายชื่อผู้สมัครบัตรสวัสดิการที่ผ่านการตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาถึงมือภายในสิ้นเดือนมีนาคมนี้ จากนั้นจะมีการประกาศรายชื่อผู้ได้รับสิทธิ์และไม่ได้รับสิทธิ์โดยเร็วอาจจะภายในสิ้นเดือนมกราคมหรือต้นเดือนกุมภาพันธ์โดยรายชื่อใครผ่านการตรวจสอบก็จะได้รับและเริ่มใช้สิทธิ์ตั้งแต่ 1 มีนาคมปี 66 เป็นต้นไป ส่วนคนที่ไม่ผ่านการตรวจสอบหากเห็นว่าข้อมูลไม่ถูกต้อง คลังก็ยังเปิดโอกาสให้มีสิทธิ์อุทธรณ์ได้ ซึ่งหากอุทธรณ์แล้วผ่านก็จะได้รับสิทธิ์ย้อนหลังด้วย ส่วนสวัสดิการที่จะมอบให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ จะมีการปรับแตกต่างจากเดิมแน่นอน แต่ขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาอยู่ โดยจะต้องดูความเหมาะสมของงบประมาณจำนวนผู้ได้รับสิทธิ์และความจำเป็นที่จะเข้าไปช่วยเหลือ ซึ่งจะได้ข้อสรุปเร็วๆนี้ นอกจากนี้ก็กำลังพิจารณาแนวทางการถ่ายโอนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐของผู้ได้รับสิทธิบัตรในปัจจุบันไปสู่การได้รับรอบใหม่ เพราะบัตรเดิมจะสิ้นสุดอายุในช่วงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ และบัตรใหม่จะเริ่มใช้ได้ตั้งแต่ 1 มีนาคมนี้ แต่รูปแบบจะไม่มีการจัดทำเป็นบัตรสวัสดิการ แต่จะให้ใช้บัตรประชาชนแทนได้เลย ซึ่งจะต้องมีการนำข้อมูลของผู้ได้สิทธิ์เดิมเข้าไปยังบัตรใหม่ด้วย คนลงทะเบียนบัตรคนจนรอลุ้นกันได้เลย คลังเตรียมประกาศผล นายพรชัย ธีระเวช ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า จากที่กระทรวงการคลัง ได้ประกาศผลสถานะการลงทะเบียนของการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 รอบสุดท้ายไปแล้วนั้น พบว่ายอดผู้ลงทะเบียนที่ผ่านการตรวจสอบข้อมูลและมีสถานะแสดงข้อความว่าสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์ที่ประกาศไป 3 รอบมีจำนวน 19,647,241 ราย จากจำนวนผู้ลงทะเบียนทั้งสิ้น 22,295,183 ราย โดยภายในเดือนมกราคมนี้จะมีการประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติให้ทราบ หลังจากที่ผ่านมากระทรวงการคลัง ได้ส่งข้อมูลไปตรวจสอบคุณสมบัติ กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว ทั้งนี้การลงทะเบียนตามโครงการเป็นการลงทะเบียนรายบุคคล แต่การตรวจสอบคุณสมบัติและตรวจสอบทั้งรายบุคคลและสมาชิกในครอบครัว โดยสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารและตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้ผ่านเว็บไซต์ สำหรับขั้นตอนแรกจะมีการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนตามคุณสมบัติที่กำหนดไว้ หากผู้ลงทะเบียนผ่านการตรวจสอบตามเกณฑ์บุคคล โดยมีคุณสมบัติตามที่กำหนดไว้ จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติของเกณฑ์ครอบครัว ในกรณีที่มีคู่สมรสหรือบุตร ซึ่งหากพบว่าผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติตามเกณฑ์ครอบครัว จะถือว่าผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติ และผู้ลงทะเบียนจะไม่ได้รับสิทธิ์ ตามโครงการ ทั้งนี้มีข้อมูลจากกรมบัญชีกลางพบว่าจะโอนเงินเข้าให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนคือทุกวันที่ 1 18 และ 22 ของเดือน โดยสามารถถอนเป็นเงินสด และสะสมในเดือนถัดไปได้ในวันที่มีเงินเข้าวันที่ 18 และ 22 ของเดือน โดยวันที่ 1 มกราคม ปี 66 ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ และไม่สะสมในเดือนถัดไป ผู้มีบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จากเดิมได้รับวงเงิน 200 บาทต่อคนต่อเดือน จะได้รับเพิ่มอีก 200 บาท รวมเป็น 400 บาทต่อคนต่อเดือน ผู้มีบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จากเดิมได้รับวงเงิน 300 บาทต่อคนต่อเดือน จะได้รับเพิ่มอีก 200 บาท รวมเป็น 500 บาทต่อคนต่อเดือน ค่าก๊าซหุงต้มจำนวน 100 บาท ระหว่างเดือนเมษายน ถึงมิถุนายน ปี 65 ค่ารถโดยสารบขส. 500 บาทต่อเดือน รถไฟฟ้า MRT BTS Airport Rail Link ขสมก. 500 บาทต่อเดือน วันที่ 18 มกราคม ปี 2566 สามารถถอนเป็นเงินสดได้ และสะสมในเดือนถัดไปได้ 1. เงินชดเชยค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้ลงทะเบียนกับกฟน.และกฟผ.และกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน 2. เงินชดเชยตามจำนวนเงินที่ชำระค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้ลงทะเบียน ใช้น้ำประปาไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน จะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาท ที่ได้ชำระเงินแล้ว ส่วนที่เกินจาก 100 บาท ผู้ถือบัตรเป็นผู้ชำระเอง วันที่ 22 มกราคม ปี 66 สามารถถอนเป็นเงินสดได้ และสะสมในเดือนถัดไปได้ เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ และได้รับเงินเบี้ยความพิการ กระทรวงการคลังประกาศวันใช้บัตรคนจนรอบใหม่ ใช้ได้วันไหน เช็คได้เลย นายสันติ พร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ในฐานะประธานกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมกล่าวว่า หลังจากได้ประกาศสถานะการลงทะเบียนของการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี 2565 รอบสุดท้ายไปแล้วนั้นพบว่า ยอดผู้ลงทะเบียนที่ผ่านการตรวจสอบข้อมูล และมีสถานะแสดงข้อความว่า สถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์ มีจำนวนรวม 19,647,241 ราย จากจำนวนผู้ลงทะเบียนทั้งสิ้น 195,183 ราย ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการตรวจสอบคุณสมบัติ และจะทยอยประกาศรายชื่อในเดือนมกราคมปี 66 โดยเมื่อพิจารณาคุณสมบัติผ่าน และทำการยืนยันตัวตนแล้ว จะสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รอบใหม่ปี 66 ได้ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม ปี 66 ซึ่งจะสามารถใช้บัตรประชาชนในการรับสิทธิ์ได้เลย เพื่อความรวดเร็วและทันสมัยของข้อมูลให้สามารถตรวจเช็คอัปเดตได้ทุกปี นายสันติกล่าวว่างบประมาณที่นำมาใช้สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะใช้เงินจากกองทุนสวัสดิการแห่งรัฐที่มีวงเงินอยู่ประมาณ 50,000 ล้านบาท ถ้าหากวงเงินไม่เพียงพอ ก็สามารถขอจัดสรรจากงบกลางได้ ทั้งนี้เชื่อว่าจากเศรษฐกิจไทยที่มีแนวโน้มดีขึ้น หลังสถานการณ์โควิด-19 เริ่มคลี่คลาย ทั้งจากภาคการท่องเที่ยวและบริการ จะทำให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มมากขึ้น จนสามารถหลุดพ้นจากการใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และทำให้การใช้งบประมาณในส่วนนี้ค่อยๆลดลง สำหรับเกณฑ์การได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แบ่งเป็น2หลักเกณฑ์ดังนี้ ผู้มีรายได้ต่ำกว่า 30,000 บาทต่อปี จะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 300 บาท ส่วนผู้ที่มีรายได้ 30,000 ถึง 100,000 บาท จะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 200 บาท ทั้งสองกลุ่มจะได้รับค่าใช้จ่ายในการเดินทางอีกเดือนละ 500 บาท เงินชดเชยค่าไฟฟ้า ไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน เงินชดเชยตามจำนวนเงินที่ชำระค่าน้ำประปา ไม่เกิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน และเงินเพิ่มเบี้ยสำหรับผู้พิการอีก 200 บาทต่อเดือน